สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ PETCH Channel นะครับ วันนี้มาในช่วงรีวิวหนังสืออีกแล้วนะครับ พอดีผมเพิ่งอ่านหนังสือจบไป 2 เล่มนะครับ เรื่องจิตวิทยาอ่านใจคนขั้นสุด และจิตวิทยาด้วยการเงินนะครับ แต่ว่าในคลิปนี้เราจะรีวิวในเรื่องจิตวิทยาการอ่านใจคนก่อนเนาะ หนังสือเล่มนี้นะครับ ก็ถัดจากหนังสือที่ผมเคยอ่านเล่มก่อนนะครับ เรื่อง FBI นะครับ ว่าเขามองคนยังไง ในเล่มนี้นะครับก็ จะพูดถึงส่วนใหญ่แล้วก็จิตวิทยาสาย dark นะครับ ก่อนหน้านี้ที่อ่านไปแล้วก็รีวิวไปแล้วนะครับ ในหนังสือเล่มนี้ก็จะต่างกับเล่มก่อนหน่อยนะครับ ก็ จริงๆคือเขาบอกให้เรารู้ว่า อะไรคือยังไงในความคิดของคน คนจะพูดอย่างนั้นพูดยังไงอะไรเงี้ยนะครับ เขาคิดยังไง ซึ่งในส่วนใหญ่ในเล่มนี้นะครับ จะพูดถึงเกี่ยวกับ วัจนภาษาเนาะซึ่งเป็นภาษาเนาะถ้าอ่านวัจนะเนี่ยคือกิริยาท่าทางต่างๆนะครับ ทีนี้พอเป็นวัจนภาษาเนี่ยก็ต้องเข้าใจอยู่อย่างหนึ่งเนาะ แล้วบางทีในเล่มนี้เนี่ย ผมอาจจะไม่ได้รีวิวลึกนะครับ แต่ว่าผมอยากรีวิวหัวข้อหลักๆ ให้ทุกคนไปลองอ่านดูเนาะจริงๆในเล่มนี้เนี่ยก็มี 20 บทนะครับใช้เวลาอ่านไม่นานนะครับ เพราะว่าเวลาเราอ่านไปเราเข้าใจแล้วเราก็จะนึกภาพออกว่าทำไมเขาถึงเป็นคนอย่างนั้นทำไมเขาถึงเป็นคนอย่างนี้นะครับ ด้วย ในบทแรกนะก็คือในส่วนที่1นะครับ ก็คือการเผยจิตได้สำนึกนะครับ เป็นการคิดว่าพวกมองเขาแล้วเขาคิดอะไรอยู่อะไรเงี้ยเขาจะคิดดีไม่ดีหรือเขาทำได้หรือไม่ได้อะไรเงี้ยนะครับ คนที่มองเราอยู่เนี่ยครับรู้สึกกับคนอื่นอย่างไรนะครับ อันนี้ก็จะบอกให้ในส่วนนี้ก็จะบอกให้รู้ว่าคนที่พูดประมาณนี้คิดกับคน แบบนี้คนที่เขาพูดถึงเนี่ยประมาณนี้อะไรอย่างนี้นะครับ เผชิญหน้าอย่างจริงจังนะครับเผชิญหน้าก็คือการเผชิญหน้ากับทุกๆอย่างนะครับ ในชีวิตของเราเกิดขึ้นเนาะไม่ใช่แบบ หนีหน้าออกไปไม่เผชิญหน้านะครับ แล้วก็อำนาจสถานะในความสัมพันธ์นะครับ เขาพูดถึงอำนาจที่เรามีกับสิ่งที่เราทำกับเช่นเราเป็นหัวหน้า ไปสั่งการกับลูกน้องเนาะมันก็มีผลต่อความสัมพันธ์ที่ดีหรือไม่ดีนะครับกิริยาท่าทางที่พูดที่เหมาะสมควรจะเป็นอย่างไรเนาะ การอ่านอารมณ์เนาะ แล้วเขาจะบอกให้เรารู้ว่า ระหว่างนั้นนะครับระหว่างที่คนทำกริยาแบบนั้นคนที่พูดแบบนั้นเนี่ยเขารู้สึกอย่างไรบ้างนะครับ นี่ส่วนที่2เขาพูดถึงเครื่องจับเท็จมนุษย์นะครับ อันนี้ในส่วนนี้ก็จะมีอยู่4บทด้วยกัน1ครับประเมินความจริงใจความซื่อตรงด้วยคำพูดนะครับอันนี้ด้วยคำพูดว่าเขาพูดออกมาอย่างไรเนาะ นี่ ศิลปะการอ่านคนเสแสร้งเนาะมันก็จะมีคำที่ ผิดปกตินะครับ ออกมาให้เรารู้นะครับว่า อันเนี้ยเขาไม่ได้พูดจริงละ ต่อไปเครื่องแต่งกายนะครับ แล้วก็การแก้ต่างหรือการแก้กล่อมนะครับเอาขออภัยครับ เรื่องการแต่งเรื่องเนาะการแต่งเรื่องเนี่ย การแต่งเรื่องหรือการแก้เรื่องต่างๆ เนี่ย คือ แต่ละคนเนี่ยถ้าแต่งเรื่องขึ้นมาเนี่ยครับ ในหนังสือนี้ก็จะกล่าวไว้ว่าต้องใช้สมองในการคิดในสักระยะหนึ่งอ่ะถึงจะคิดภาพออกมาเขาจะคิดตลอดเวลา แต่ถ้าเป็นความจริงเนี่ยเขาไม่ต้องคิดเขาพูดออกมาได้เลยนะครับ มันก็ถ้าเราไปถามอีกสักหนึ่งอาทิตย์เนี่ยเขาก็ต้องคิดใหม่ว่าเอ๊ะวันนั้นเราโกหกอะไรไปวะ อะไรประมาณนี้นะครับ ต่อไปกลอุบายนะครับของจากผู้เชี่ยวชาญนะครับ จริงๆก็มีคนที่โกหกบ่อยๆเป็นอาจินนะครับ ก็จะมีเทคนิคการโกหกอยู่นะครับ ซึ่งถ้าเราได้อ่านเล่มนี้เราก็จะเข้าใจมากขึ้นนะครับ ว่าคนพวกนี้จะพูดยังไงแล้วเราจะได้รู้เขานะครับ ส่วนที่3นะครับเขาจะพูดถึงลักษณะ วิเคราะห์ลักษณะทางจิตวิทยานะครับ จริงๆข้อในบทนี้ก็จะมีอยู่5ในส่วนนี้ก็จะมี5บทนะครับ1แอบส่องบุคลิกภาพและสุขภาพจิตนะครับ คือ อันนี้ก็จะเป็นการมองภาพภายนอกเนาะว่าเขาเป็นคนลักษณะแบบนี้เนี่ยเขาจะเป็นคนยังไงนะครับ ต่อไปคือตัวตน ตามเรื่องเล่านะครับ อ่านความคิด และจิตวิญญาณนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการ ฟังสิ่งที่เขาพูดแล้วเราคิดตามนะครับ ว่าของเขาเนี่ยตัวตนเขาเนี่ยเป็นอย่างไรนะครับ การเปิดโครงข่ายป้องกันตัว ส่วนนี้ก็จะเป็น คำบางคำที่เขาใช้สำหรับการ ป้องกันตัวไม่อยากให้เราเข้าถึงเนาะ เช่นเราไปคุยกับเขาเนี่ยเขาก็จะใช้คำว่าคุณ คำว่า ใช้ชื่อแทนอะไรเงี้ยครับแต่ถ้าวันใดวันหนึ่งแล้วเนี่ยเขาใช้คำว่าเราขึ้นมาเนี่ยแปลว่านั่นคนนั้นอยู่ข้างเราแล้วนะครับตรงนี้เนี่ยลองไปสังเกตได้นะครับ เราไปทำอย่างนั้นกันไหมแทนที่จะใช้ว่า น้องไปลองทำอย่างนั้นดูอย่างนี้อย่างนั้นแต่ถ้าใช้คำว่าเราเนี่ยแปลว่า อยู่ฝ่ายเดียวกับเราแล้วแน่ๆนะครับในการประชุมต่างๆนะครับถ้า เราเสนอเนี่ยคนไหนใช้คำว่าเราหรือใช้คำ บางอย่างที่ในหนังสือนี้บอกนะครับ คนนั้นเราไม่ต้องไป อะไรมากนะครับยังไงเขาก็อนุมัติให้เรานะครับ อันนี้ผมชอบมากเลยนะครับ ถัดไปก็คือความหมายของค่านิยมนะครับ ก็ปัจจัยความยืดหยุ่นนะครับจริงๆก็มันไม่ได้เป็นอย่างที่ในหนังสือเล่มนี้พูดเสมอไปเนาะบางคนบางครั้ง เขาอาจจะเป็นคนแบบนั้นอยู่แล้วแต่บางคนก็อาจจะจริงใจก็ได้นะครับ มันก็เป็นไปได้ระดับหนึ่งนะครับ ในส่วนสุดท้ายส่วนที่4นะครับคือการสร้างระบบวิเคราะห์ลักษณะทางจิตวิทยานะครับ ในส่วนนี้ก็จะพูดถึงการค้นหาจิตใจที่มั่นคงนะครับใครที่แน่วแน่จิตใจที่มั่นคงทำได้สำเร็จในทุกๆอย่างนะครับ จิตวิทยาการเห็นคุณค่าในตัวเองนะครับเมื่อเราเห็นคุณค่าในตัวเองแล้วเนี่ย เราก็จะทำทุกอย่างได้สำเร็จได้นะครับ เราเชื่อว่าเราทำได้ เราก็ต้องทำได้นะครับ ต่อไปนะครับ การเปิดหน้ากากความผิดปกติทางบุคลิกภาพนะครับ อันนี้ มันจะ แนะนำให้สังเกตคนที่ พบความผิดปกติ จากที่เราทำใน ถ้าเป็นธรรมชาติ มันก็จะดูไม่เป็นธรรมชาติอะไรประมาณนั้นนะครับ ต่อไปนะครับคือภาพสะท้อนความสัมพันธ์นะครับ ถ้าเราเห็นเขายังไงแล้วเขาตอบสนองของเราในรูปแบบเดียวกับเรานะครับ นั่นแปลว่าเขาไปทางเดียวกับเรา แต่ถ้าเขาตอบสนองในทางตรงข้ามกันเนี่ยครับ แปลว่าอันเนี้ยเขายังไม่ไปกับเรานะครับ ความสุขความเศร้าความทุกข์ทรมานระหว่างกลาง อันนี้ก็เกิดขึ้นได้นะครับในทางจิตวิทยานะครับ ทั้งความสุขความเศร้านะครับ ก็ปนๆกันไปนะครับ ในหนังสือเล่มนี้ก็ทำให้เราเข้าใจมากขึ้นนะครับ บางที เราอาจจะ เข้าใจไปเองก็ได้นะครับ เช่นการอกหักเนี่ย ก็ เป็นสิ่งที่ ความทุกข์หรือเปล่านะ มันอาจจะไม่ใช่นะครับ จริงๆมันก็มีเหตุมีผลที่เราไม่จำเป็นจะต้องไปเศร้าหรือเรื่องพวกนั้นนะครับ บทที่ 20 นะครับ เมื่อไหร่ที่ควรระวังสัญญาณอันตรายจากสัญญาณเตือนนะครับ จริงๆก็ พวกนี้นะครับ ก็หนังสือเป็นหนังสือที่ดีอีกเล่มหนึ่งนะครับ ใช้เวลาอ่านนิดนึงนะครับ จริงๆการพูดจาการใช้โชคโคข้างเนี่ยเกี่ยวกาดเนี่ยย่อมเป็นตัวอย่างที่ดีของ คนอารมณ์ไม่มั่นคงอะไรพวกนี้เนาะ ซึ่งในหนังสือเล่มนี้ได้สอนไว้อย่างละเอียดนะครับ ผมอยากให้ทุกคนไปลองอ่านดูนะครับ ไงอย่าลืมเริ่มต้นสักทีนะครับ อย่าซื้อมาดองไว้อย่างเดียว สำหรับวันนี้ผมก็ อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามช่อง PETCH Channel ด้วยนะครับเดี๋ยวถัดไปก็จะรีวิวหนังสือเล่มหนึ่งให้ฟังนะครับ เรื่องจิตวิทยาการเงินที่ยอดฮิตอยู่นะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณมากนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่อง PETCH Channel ด้วยนะครับ สวัสดีครับ